เราเช้านี้ติดตามข่าวกันต่อนะคะช่วงนี้มาดูประเด็นเรื่องของหมุดคณะราษฎรค่ะที่อยู่ที่ลานหน้าพระบรมรูปทรงม้านะคะหมุดคณะราษฎรถูกเปลี่ยนค่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปลี่ยนไป นี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าหมุดคณะราษฎรเป็นสัญลักษณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ 24 มิถุนายน 2475 มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยนะคะจึงมีการนำหมุดนี้มาปักเอาไว้เพื่อประกาศให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันค่ะถูกเปลี่ยนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะข้อความในหมุดใหม่มันก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ทายาทของหนึ่งในคณะราษฎรก็คือหลานชายของหลวงเสรีเริงฤทธิ์ชื่อว่าคุณพริษฐ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์อายุ 30 ปีเป็นพนักงานราชการแห่งหนึ่งไปที่โรงพักดุสิตค่ะไปแจ้งความนะคะ
ครับไปแจ้งความพร้อมกับนิสิตนักศึกษาอีกหลายคนเลยนะครับ
3 สถาบันด้วยกันค่ะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ใช่ครับ ครับทั้งหมดเนี่ยมาขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็บอกว่าให้ช่วยติดตามหมุดคณะราษฎรซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์เหตุการณ์อภิวัฒน์สยามในปี 2475 ที่อยู่บริเวณหน้าลานพระบรมรูปทรงม้าที่หายไปนะครับโดยนายพริษฐ์เนี่ยบอกว่าอาสามาเป็นหนังหน้าไฟให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมไทยที่รู้สึกไม่สบายใจเนื่องจากว่าตัวเองอายุยังไม่มากคิดว่าคงได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับหมุดนั้นเป็นสิ่งที่ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่าได้มีการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยส่วนตัวนายพริษฐ์บอกว่าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เป็นระบบการปกครองที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็คือประชาธิปไตยนะครับในส่วนของลูกหลานคณะราษฎรมีทั้งที่พอใจและก็ไม่พอใจก็เลยอาสามาในวันนี้ครับ
คือมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนหมุดนะคะคุณพริษฐ์บอกหลังจากหารือกับทายาทอีกหลายคนแต่ตัวคุณพริษฐ์ในฐานะที่เป็นทายาทที่มีอายุน้อยก็เลยอาสามาเป็นผู้แจ้งความเพื่อหวังจะได้ความเมตตาจากผู้ใหญ่ในสังคมนะคะบอกอยากจะให้เจ้าหน้าที่หาคำตอบให้สังคมหน่อยว่าตกลงหมุดคณะราษฎรเนี่ยถูกสับเปลี่ยนแล้วถูกเอาไปจัดเก็บไว้ที่ไหนแล้วใครเป็นคนเปลี่ยนนะคะพูดถึงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยเรียกร้องไปยังหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ค่ะตัวคุณพริษฐ์นี่บอกว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นรุ่นพี่ที่สาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วก็เป็นรุ่นพี่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก่อตั้งโดยหนึ่งในสมาชิกคณะราษฎรก็คือคุณควงอภัยวงศ์นะครับเพราะฉะนั้นควรจะออกมามีบทบาทออกมาทวงถามถึงหมุดที่คณะราษฎรที่หายไปด้วยในฐานะที่คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
เดี๋ยวตามกันดูนะคะคือตัวคุณพริษฐ์บอกว่าเดี๋ยวจะไปติดตามข้อมูลจากแหล่งอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดในพื้นที่หรือว่าหลักฐานอื่นๆจนกว่าจะสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ค่ะซึ่งท้ายสุดถ้าหากว่าไม่สามารถติดตามได้เนี่ย คุณพริษฐ์บอกว่าก็ทำได้แต่เพียงตอกย้ำความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของหมุดคณะราษฎรเท่านั้นก็คือยังไม่รู้นะคะว่าตกลงใครเป็นคนสับเปลี่ยนเพราะว่าทางสำนักงานเขตดุสิตถามไป
ผู้อำนวยการก็บอกไม่รู้เรื่อง
ที่กรมศิลป์
ก็ไม่ทราบ
ก็บอกไม่ทราบเรื่องเหมือนกันทางรัฐบาล
พลโทสรรเสริญก็บอกไม่รู้โอ้
เดี๋ยวตามกันดูค่ะ